สนยักษ์ไร้เทียมทาน ชีวิตที่ยืนยาวของมัน สนยักษ์รอดจากอากาศที่รุนแรง หน้าหนาวที่หนาวและมีฝน หน้าร้อนที่ร้อนและแห้งแล้ง ต้นไม้ที่สูงที่สุดจะเติบโตในสถานที่ที่เกือบจะไม่มีฝนในหน้าร้อนเลย ความลับก็คือ ท้องฟ้ามีน้ำในอีกรูปแบบหนึ่ง ทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียในเช้าของวันหนึ่ง หมอกที่เกิดขึ้นจากทางแปซิฟิก นักชีววิทยาท็อด ดอสัน ได้ค้นพบรากฐานสำคัญเกี่ยวกับการใช้น้ำของสนยักษ์
ตอนที่ผมเริ่มทำงานที่นี่ ผมแปลกใจเรื่องข้อมูลที่น้อยนิดเกี่ยวกับเรื่องนิเวศวิทยาของต้นสนยักษ์แล้วก็ป่าสนยักษ์
น้ำจำนวนหลายพันแกลลอนในรูปแบบของหมอกถูกพัดมายังยอดสนยักษ์ในช่วงเช้าของฤดูร้อน และเมื่อใช้เครื่องมือพื้นฐาน ดอสันก็มุ่งมั่นที่จะจับภาพต้นสนยักษ์เหล่านี้เอาไว้
ถึงแม้ว่าในช่วงหน้าร้อนที่แห้งแล้งนั้น แต่ยอดต้นสนยักษ์ก็ดูดซับความชื้นเหมือนกับระบบรากบนท้องฟ้า เราคิดถึงลายนิ้วมือก็เหมือนกับชนิดของน้ำที่ต้นไม้กำลังใช้กันอยู่ ฝนในช่วงหน้าหนาวนำน้ำอีกประเภทหนึ่งมา เมื่อหมอกนำพาน้ำอีกประเภทมา ผมบอกได้เลยว่าการตกผลึกของน้ำบนต้นสนนั้นมาจากฝนหน้าหนาวหรือจากหมอกช่วงหน้าร้อน
ดอสันพบว่าจากเศษเสี้ยวถึงครึ่งหนึ่งของน้ำในสนยักษ์มาจากหมอก ไขปริศนาเรื่องว่าสนยักษ์เหล่านี้รอดชีวิตในหน้าร้อนได้อย่างไร
มันเหลือเชื่อมากนะครับที่สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ขนาดนี้จะใช้ชีวิตอยู่บนนั้นได้ และมันยังอยู่มันยังรอด เพราะพวกมันอยู่สูง แล้วก็สร้างอากาศของมันเอง
ข้อได้เปรียบอีกอย่างของน้ำจากหมอกคือมันไม่ต้องยกน้ำไปถึงด้านบน
มันต้องใช้พลังงานแล้วก็แรงโน้มถ่วงเพื่อดึงน้ำกลับมาใช้ มันทำให้ต้นไม้มันสูงขึ้นเรื่อยๆมันยุ่งยากขึ้นที่จะดึงน้ำออกจากดินเพื่อส่งให้ใบไม้
ต้นสนยักษ์ดูดน้ำเกือบ 1,500 ปอนด์ขึ้นไปสู่ยอดต้นสนได้ในวันที่หมอกจัด ระดับน้ำจำกัดความสูงของต้นสน และการเติบโตของมันได้ น้ำไหลไปตามท่อขนาดยาว เนื้อเยื่อที่ยอดไม้ มันระเหยจากใบไม้ น้ำติดอยู่ที่ตัวมันเอง เมื่อมันระเหย มันจะดึงน้ำขึ้นสูงไปอีก แรงโน้มถ่วงและการเสียดสีทำหน้าที่ตรงกันข้ามกัน ต่อต้านไม่ให้น้ำไหลขึ้นไปที่ด้านบน และเมื่อเกิดแรงสมดุล ในระดับสูงสุดบนต้นไม้ ดอสันหมุดไว้ที่ 450 ฟุต และอาจจะสูงกว่าในที่ที่มีหมอก พบว่าแม้สนยักษ์อายุพันปี มันก็จะเพิ่มเส้นรอบวงขึ้นทุกปี
มันน่าช็อกนะครับเมื่อต้นไม้ใหญ่แล้วก็โตขึ้นพวกมันจะเพิ่มอัตราของผลิตภัณฑ์เนื้อไม้ ต้นไม้ที่ใหญ่แล้วก็แก่ขึ้นจะผลิตเนื้อไม้ที่มากขึ้นในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย